เมื่อคืนนี้กลางดึกครับหน้าห้างแห่งหนึ่งแถวๆพุทธมณฑลสาย3ครับคือกู้ภัยทะเลาะวิวาทกัน กู้ภัยทั้งหมดเลยนะฮะที่เห็นเนี่ยเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยกัน
อา
เจ้าของคลิปที่เขาเอาคลิปมาโพสต์บอกว่ากู้ภัยรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่หน่วยงานเดียวกัน แล้วเพจดังก็เอาไปแชร์จนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ ล่าสุดนักข่าวช่องวันครับคุณเออนุศักดิ์ภูมิเทศลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ ไปเจอคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่คนนี้นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าพอเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย กู้ภัยทีมแรกคือทีมกู้ภัยชาญทน3เข้ามาถึงก่อน แล้วกำลังช่วยคนเจ็บซึ่งติดอยู่ในรถเก๋ง ทีนี้คนเจ็บเนี่ยเขาก็มีเพื่อนฝูงที่เป็นกู้ชีพกู้ภัยเหมือนกัน
อืมค่ะ
คนเจ็บเนี่ยนะฮะโทรหาเพื่อนที่เป็นกู้ภัยสังกัดเดียวกันแต่เขาดูแลพื้นที่บางแคคือดูแลคนละจุด บอกให้เพื่อนมาช่วย
ค่ะ
เข้าใจว่ารีบฮะ กู้ภัยทีมบางแคทันทีที่วางหูจากเพื่อนซึ่งเพื่อนบาดเจ็บอยู่ติดอยู่ในเก๋งก็รีบบึ่งมาเลยโดยที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
อ๋อ
พอกู้ภัยทีมบางแคมาถึงเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบมาใช่ไหมครับกู้ภัยทีมแรกที่มาถึงก่อนคือทีมชาญทน3เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้เปิดทางให้เข้าไปช่วย
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกัน10 นาทีผ่านไปเหตุการณ์สงบลงครับ พยานเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นๆหน่อย อยากจะช่วยเหลือคนเจ็บอันนี้เข้าใจคุยกันดีๆจะดีกว่าไหมครับ